60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน
เข้าถึงทุกหมู่บ้าน ประสานงานต่อตามภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน เป็นเงาพัฒนากร สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสนธยา นุภักดี เป็นอาสาพัฒนาชุมชนตำบลเขาถ่าน อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นอาสาพัฒนาชุมชน ปฏิบัติงานมา 6 ปีแล้วค่ะ ดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีใน 3 ด้าน เกิดเป็นผลรูปธรรมดังนี้ ด้านที่ 1 การสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ แปรรูปอาหารไว้ เพื่อการบริโภคภายในครัวเรือน อีกทั้งยังมีการแบ่งปันแก่เพื่อนบ้านเป็นประจำ และนำไปจำหน่าย เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ด้านที่ 2 การส่งเสริมสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน โดยมีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างให้แก่ชุมชน พร้อมทั้งร่วมกับชุมชนดำเนินการกิจกรรมบริหารการจัดการขยะภายในครัวเรือนและชุมชน ส่งผลให้คนในชุมชนเกิดความรู้ ความเข้าใจ มีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ และมีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า ด้านที่ 3 ด้านสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยการปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เข้าวัดทำบุญในวันพระและวันสำคัญต่างๆ ทางศาสนา การออกกำลังกาย เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ การเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติงานตามภารกิจหลักของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ดิฉันได้ดำเนินการดังนี้ ข้อที่ 1 การจัดเก็บข้อมูล จปฐ กชช 2 ค เป็นคณะทำงานจัดเก็บข้อมูล จปฐ ในระดับตำบลและระดับหมู่บ้าน มาใช้เพื่อวิเคราะห์ปัญหาร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และประสานงานทำงาน เพื่อนำข้อมูลที่จะเก็บได้ไปทำแผนชุมชน แผนตำบล ข้อที่ 2 การขับเคลื่อนแผนชุมชน ได้รวบรวมข้อมูล ซึ่งได้ทำการจัดเก็บข้อมูล และข้อมูลอื่นๆ มาประกอบการจัดทำแผนชุมชนและปรับแผนชุมชนเป็นประจำทุกปี ร่วมมือกับผู้นำชุมชนในหมู่บ้าน เวทีประชาคมเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลปัญหา และร่วมเสนอปรับแผนให้สอดคล้องกับข้อมูลปัญหาตามความต้องการของชุมชน ข้อที่ 3 การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน ร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอท่าฉาง ในการขับเคลื่อนสู่ศูนย์เรียนรู้ชุมชน ในตำบลเขาถ่าน บ้านนางคณิษฐารักเขียว ข้อที่ 4 การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในชุมชน โดยรณรงค์ให้คนในชุมชนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ข้อที่ 5 การอนุรักษ์ทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ ข้อที่ 6 การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 มาปรับใช้กับตนเอง และผู้นำอช รวมถึงเป็นสื่อกลางในการดำเนินงาน ข้อที่ 7 การแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน โดยร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และให้ความรู้ด้านอาชีพ การทำปาท่องโก๋ให้แก่เยาวชน ข้อที่ 8 การแก้ปัญหาความยากจน โดยประสานครัวเรือนที่เกี่ยวข้อง แก้ไขปัญหาที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ และได้ลงพื้นที่ร่วมกับท่านนายอำเภอท่าฉาง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้บริการทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข้อ 9 การส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมสัมมาชีพชุมชน ได้ส่งเสริมให้คำแนะนำในการประกอบอาชีพให้ครัวเรือนลดรายจ่ายสร้างรายได้แก่ตนเองและครอบครัว และข้อที่ 10 การส่งเสริมทุนชุมชน ได้ส่งเสริมความรู้ในการจัดตั้งกลุ่มต่างๆ เพื่อบริหารจัดการให้เป็นประโยชน์ โดยมีเป้าหมายการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ให้ครบทุกหมู่บ้านในตำบลเขาถ่าน
ถือว่าน้องตั๊กได้มีส่วน เป็นอย่างมากนะครับ ในการที่จะได้ช่วยกันขับเคลื่อน ให้พี่น้องกลุ่มเปราะบางเนี่ยได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ข้อที่ต้องชื่นชมน้องตั๊กไว้นะโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ นอกจากในเรื่องของกลุ่มเปราะบางแล้วเนี่ยนะครับ น้องตั๊กเนี่ยก็จะช่วยเหลือกิจการต่างๆ ของอำเภอในทุกกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอท่าฉางตั้งแต่ที่ผมย้ายมาอยู่ที่อำเภอท่าฉางปีกว่าๆเนี่ยก็มาเห็น การตั้งใจจริงของน้องตั๊กในการที่จะช่วยเหลือส่วนราชการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนร่วมกับทางอำเภอเนี่ยได้อย่างดียิ่งนะครับ อันนี้ก็ ขอรับประกันได้นะครับน้องตั๊กนี่คือของจริงในการที่จะเป็นผู้ที่มีจิตอาสาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนร่วมกับทางอำเภอมาโดยตลอดนะครับ
ถ้าจะพูดถึงตั๊กนะคะ ในฐานะที่ดิฉันเป็นพัฒนาการอำเภอท่าฉาง ในวันแรกที่มารับราชการที่นี่คนแรกที่เจอก็คือตั๊กนะคะ ตั๊กก็จะเป็นผู้นำในทุกๆเรื่อง เป็นคนกว้างขวาง รู้จักคนเยอะ ในบทบาทภารกิจของผู้นำอช10ประการที่เราได้สัมผัสมา ดิฉันก็คิดว่าตั๊กเนี่ยจะทำได้ดีมากในทุกๆภารกิจ โดยเฉพาะภารกิจของการแก้ไขปัญหาความยากจน ในงานทุกอย่างนะคะที่เป็นงานอาสาสมัคร ตั๊กก็จะเต็มใจเวลาเราประสานงานไปโทรหา ตั๊กก็พร้อมตลอดที่จะร่วมกิจกรรมนะคะ
ดิฉันรู้สึกดีใจมากที่ได้มาทำงานร่วมกับชุมชน ได้รู้จักกับอาสาพัฒนาชุมชน ในหมู่บ้าน อำเภอ และสมาชิกกลุ่มต่างๆ ได้พบปะผู้คนใหม่ๆ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชน สังคม พร้อมนำความรู้ที่ได้จากการอบรมไปพัฒนาชุมชน เพื่อให้ดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียงและยั่งยืนตลอดไป ขอบคุณค่ะ